เล็กหญิงเล็กชายค่ะ
มาบอกสูตรสำคัญมากเลยนะฮะวันนี้สูตรเกี่ยวกับสมุนไพรบำรุงสุขภาพ มีอะไรบ้างมีโหระพาสรรพคุณเขาเนี่ยช่วยบำรุงหัวใจ ป้องกันโรคนะฮะแล้วก็ ลดคอเลสเตอรอลโดยเฉพาะช่วยเรื่องบำรุงทางเพศด้วยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็กระชายนี่มีฉายาโสมเมืองไทยช่วยในเรื่องของการปรับฮอร์โมนทางเพศหญิงเพศชายทั้งใช้ได้ทั้งหญิงและชายเลยนะฮะ
ค่ะ
ช่วยทำให้ฮอร์โมนสมดุลความดันสูงหรือต่ำก็ปรับได้หมดเลยนะแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการ บำรุงสุขภาพป้องกันโรคต่างๆดีมากๆเลยนะฮะโสมเมืองไทยและกินแล้วไม่สะสมเดี๋ยวจะมาดูสูตรวิธีทำอย่างไร ฮะแล้วยังป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งปากมดลูกมะเร็งเต้านมได้ด้วยวิธีกินก็คือเรา
ค่ะ
ปั่น2รอบแล้วกรองเสร็จเนี่ยตักฟองออกนะฮะฟองที่เป็นฟองออกมันจะได้ไม่ขม
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเราเก็บใส่ขวดโหลเวลาจะกินก็ตักมาสัก2ช้อนชาหรือ1ช้อนชาเติมน้ำผึ้งมะนาว
ค่ะ
ไปกินทำกินกันดูนะฮะกินเช้าเย็น
โอเคค่ะ